ผมมาติดตามเรื่องการ ฟอกเงิน ประเด็นที่ น่าติดใจก็คือว่า มีการแจ้งข้อหาฟอกเงิน ให้กับ ลูกสมุนและเครือข่าย เช่นนางพัชริน เช่นเมียนายตู้ห่าว เช่นนายสิทธิไพบูลย์แต่กลับว่ายังไม่ได้ตั้งข้อหาฟอกเงินนายตู้ห่าวก็เท่ากับว่าคุณตั้งข้อหาผู้สนับสนุนแต่ว่าตัวการ คุณยังไม่ตั้ง ซึ่งผมก็ยังแปลกใจอยู่ว่าทำไมคุณไม่ตั้งข้อหาฟอกเงินกับนายตู้ห่าวเป็นคนแรก แม้ว่าจะอยู่ในเรือนจำก็สามารถไปแจ้งได้ กระบวนการนี้ยังพิกลพิการทะแม่งทะแม่งอยู่ แม้ว่าจะใกล้เวลา ที่จะต้องส่งให้กับอสส.พิจารณา เข้าไปทุกที เรื่องการฟอกเงินมันส่งผลถึงเรื่องของการ ยักย้ายถ่ายเทเรื่องของทรัพย์สินต่างๆรวมทั้งเมื่อสักครู่นี้ผมก็ไปที่สภามา เพื่อนำข้อมูลไปสู่การอภิปรายในสภา วันนี้ผมมากระทรวงยุติธรรม ผมคิดว่ากระทรวงยุติธรรมนั้นมีภาระหน้าที่ ต่างๆในการติดตามไม่ว่าทั้งปปส.ไม่ว่าทั้ง DSI ซึ่งมีการ ตั้ง เรื่องนอมินี อีกชั้นหนึ่ง คือการดำเนินการของผมนั้นเนี่ยเป็นการ คลุมไว้หลายชั้น ข้อหาที่นายตู้ห่าวได้คือยาเสพติด ในเรื่องของยาเสพติดนั้นแน่นอนว่า เมื่อกี้ผมไปพบ ไปให้ปากคำหรือให้ข้อมูลกับกรรมาธิการปปง. ซึ่งหนึ่งในนั้น ก็คือ คุณ ศรีหนาถประยูรรัตน์ คุณศรีหนาถประยูรรัตน์ กับผมนั้น รู้จักกัน คุณอาจจะไม่ทราบ และผมไม่ต้องเอ่ยชื่อละว่าน้องท่านเป็นใคร แต่คุณศรีหนาถประยูรรัตน์นั้นอยู่ปปง.มานาน และรู้จักกับผม ผมก็มีไลน์ในการสื่อสารท่าน คุณศรีหนาถก็ยัง ตั้งข้อสังเกตว่าปปง.นั้น ไม่ได้ปรากฏตัวออกมาเลย ในเรื่องนี้ทั้งที่เป็นหน่วยงานสำคัญหน่วยงานหนึ่งในการอายัดยึดทรัพย์ปปง.หายไปจากกระบวนการ ซึ่งนายตู้ห่าว ผมก็บอกแล้วว่านายตู้ห่าวเป็นคนที่ มีเครือข่าย ค่อนข้างจะ มากมาย ดังนั้นตั้งข้อสังเกตข้อแรกปปง.นั้นต้องไปถามซึ่งไม่รู้ว่าปปง.ยังอยู่หรือเปล่าเพราะหายไปเลย ข้อที่สองเรื่องของการฟอกเงินนั้นโดยตรงกับปปง.อยู่แล้ว ข้อที่3นายตู้ห่าวไม่โดนตั้งข้อหาฟอกเงินแต่สมุนเครือข่าย และข้อที่4ซึ่งเป็นข้อสำคัญ ก็คือ พยานของผมนั้น ปรากฏว่า มี กระบวนการ เข้าไปเกี่ยวพันทำให้พยานของผมนั้นเสียหาย พยานของผมเป็นพยานสำคัญเป็นพยานปากเอก มีบุคคลที่ออกจากเกี่ยวข้องกับคดีและเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐาน โดยที่สำคัญที่สุดคือเสนอเงินให้กับพยานผมเพื่อปิดปาก อันนี้ผมถึงบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญ เพราะพยานนั้นน่ะ กับผู้มีอิทธิพล ซึ่งผมไม่เอ่ยว่าเป็นใคร แต่ได้ประกันตัวออกมาเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานละ โดยการเสนอเงินเสนอทองไม่ให้มาให้การบ้างเสนอให้ไปต่างประเทศบ้างเสนอให้หายตัวไปบ้างเก็บตัวบ้าง โดยปัจจุบันนั้นน่ะ ที่ผมพูดเมื่อวานนี้ พยาน ของตำรวจในสำนวน ที่เป็น พนักงานเสิร์ฟเหลืออยู่2คน จีน ที่อยู่ที่ตม.มี10คนและผมมั่นใจว่าเมื่อกระบวนการนี้ไปถึงศาลพวกนั้นมันไม่ให้การ ดังนั้นต้องมาพึ่งกับพยานผมเนี่ย พยานผมคือพยานบุคคลใกล้ชิด ซึ่งมีทั้งเห็นเงินเห็นทองเป็นคนถอนเงินถอนทองเป็นคนที่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองของนายตู้ห่าวและเห็นถึงขนาดว่า มีการเสพยา พยานบุคคลนั้นเป็นพยานสำคัญ ในคดีนี้ เพราะมีน้ำหนักสูง ผมถึงบอกว่า ผมนั้นไม่อยากจะไปพูดให้ร้ายใคร หรือไปพูดให้เกิดความเสียหายเพราะมาถึงขั้นตอนนี้แล้ว ผมว่าเราช่วยกันดีกว่า การที่ผมเป็นประชาชนแล้วผมพูดถึงกระบวนการ ที่ไม่ถูกต้องมาเยอะแยะ ก็เลยอยากให้ถึงวันนี้ เรามาช่วยกัน เอาละ จะโกรธจะเกลียดผม อะไรก็ไม่เป็นไรหรอก วันนี้เรามาจัดการเรื่องสำคัญด้วยกันก่อน ก็คือนายตู้ห่าว ผมคิดว่า ถ้านายตู้ห่าวเนี่ยต่อสู้และหลุดคดีไป ความเสียหายเนี่ย มันจะเกิดขึ้นไม่ใช่กับผมครับ อย่าไปคิดว่ามีกับผมนะครับ แต่จะเกิดความเสียหายขึ้นกับกระบวนการยุติธรรม แน่นอน แต่อย่างไรก็ดีเมื่อกระบวนการที่เดินทางไปสู่ศาล ต้องมีการต่อสู้กันระหว่างโจทก์กับจำเลยเป็นเรื่องปกติ ต้องเอาพยานหลักฐานมาสู้กันเป็นเรื่องปกติ แต่ท้ายสุดแล้วศาลจะเป็นผู้พิจารณา ดังนั้น ถ้าเกิดนายตู้ห่าวหลุดออกมาจะด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่ ผมก็จะต้องบอกว่า ความ ผิดนั้นมาจากหลักฐาน หลักจากพยาน ผมในฐานะประชาชนผมนำพยานบุคคลสำคัญ ซึ่งผมบอกก่อนว่า พยานต่างๆเหล่านี้เขาก็เกรงกลัวกับชีวิตทรัพย์สินของเขาแตกต่างจากผม เมื่อมีผู้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานโดยการเสนอเงินเสนอทอง ผมก็ต้องเรียกร้องล่ะครับ ว่าอันนี้ไม่ใช่วิธีการที่ต่อสู้กันตามกติกา คนที่เสนอเงินเสนอทองแล้วก็ไม่ให้มาให้การ ก็เป็นคนที่ได้รับการประกันตัวจากศาล ถ้าผมจะเอา ผมก็เรียกร้องว่าขอให้ถอนประกัน ถ้าไม่ถอนประกันไปยุ่งเหยิงเกี่ยวกับพยานหลักฐาน ซึ่งผมเนี่ยทราบดีว่ากระทำการยังไงโดยผ่านคนกลางคนหนึ่ง โดยเสนอเงินให้ เพื่อให้เงียบโดยวันนี้ให้เรียกไปรับเงินเลย น้อยมากแล้วแต่ความเกี่ยวข้อง ผมจึงขอ เตือนหรือขอเรียกร้องไปให้ผู้เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นตำรวจอัยการหรือใครก็แล้วแต่ ว่าให้ระมัดระวัง เพราะมีกระบวนการทำลายพยานและหลักฐาน วันนี้ผมมาที่กระทรวงยุติธรรมก็มาพบท่านรัฐมนตรี พบท่าน ผู้ที่เกี่ยวข้อง นะครับ ในการให้ข้อมูล นะครับเพราะ เรื่องของ DSI นั้นขอเรียนความเข้าใจนิดนึงว่า DSI เนี่ย จะเน้นเรื่องนอมินี ดังนั้นกระบวนการฟอกเงินเนี่ยมีผู้ถือแทนในเป็นนอมินีเนี่ยอยู่เยอะเพราะนายตู้ห่าวมีบริษัทถึง 30-40 บริษัท พร้อมกันนั้น ผมมีข้อมูลให้กับ DSI ในเรื่องเกี่ยวกับพนันออนไลน์ ซึ่งผมเรียนให้ทราบว่า ในปัจจุบันนั้นพนันออนไลน์มีความเติบโตอย่างมาก พนันที่เป็นบ่อนเนี่ยมีความ ลดน้อยถอยลงเพราะในด้านกายภาพจะต้องเอารถไปจอดตัวจะต้องเข้าไป แต่พนันออนไลน์กำลังเติบโตอย่างมหาศาล ซึ่งถ้ากระบวนการพนันออนไลน์ไปเกี่ยวข้องกับทุนจีน และ พนันออนไลน์เนี่ยใช้เซิร์ฟเวอร์จากที่ไหน ในประเทศใกล้เคียง ใช้บัญชีม้า และเอาไปหมุนเอาไปฟอก โดยเฉพาะในสถานบันเทิง ในสถานบริการ ในรถหรู ในอสังหาริมทรัพย์ทั้งในและต่างประเทศ ผมก็คิดว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นประโยชน์ ก็นำข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง DSI เองเนี่ยมีผู้ที่เชี่ยวชาญมีผู้ที่เก่ง อยู่จำนวนมาก ท่านอธิบดี DSI ท่านก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ ก็อาจจะมีการตำหนิติเตียนซึ่งผมไม่รู้ว่าเหตุการณ์นั้นเกิดมาด้วยหลักฐาน เหมือนกับที่ผมเคยแสดงไหม ถ้าไม่มีผมก็คิดว่าองค์กรก็อาจจะเสียหาย ดังนั้นก็ควรที่จะ ผมในฐานะที่ผมเข้ามาเกี่ยวข้อง ผมไม่เข้ามาเกี่ยวข้องก็จะไม่เห็นมีใครมาร้องเรียน เมื่อผมมาเกี่ยวข้องก็จะมีคนร้องเรียน ไม่ว่า DSI ไม่ว่าปปง. ไม่ว่า อัยการ คือมันเป็นเรื่องแปลกว่าพอผมเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องใดก็จะมีคนติดตามมา ดังนั้น จะต้องให้สื่อมวลชนท่านเป็นคนพิจารณาเอาเอง การพูดนั้นต้องมีหลักฐานมีข้อมูล ข้อมูลชุดสำคัญชุดสุดท้ายที่ผมบอกว่าอีก 20% ที่ผมพูดเมื่อวานว่า 80% และ 20% สุดท้าย มันคือไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้เรื่องขบวนการจีนเทา 20% สุดท้ายนั้น ผมจะมอบให้กับผู้ที่มีความสามารถในการอภิปรายในสภา ข้อมูลชุดสำคัญชุดสุดท้าย เป็นข้อมูลไฮไลท์ ว่าจะเห็นว่ามีการ เป็นอาชญากรรมข้ามชาติ และเป็นคดีนอกราชอย่างแท้จริง ข้อมูลชุดนี้ ผมพูดตรงๆว่า ผมก็ไม่กล้าพูด เหตุที่ผมยังไม่กล้าพูดก็เพราะว่า ข้อมูลตัวนี้ มันเกี่ยวพัน ไปในหลายๆส่วน ที่สำคัญคือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องความบกพร่องที่เกี่ยวข้อง อาจจะไม่ได้เจตนา แต่เห็นชัดเจนว่าคุณบกพร่อง ดังนั้นก็ขอให้ดูอนาคตละกันว่าในไม่กี่วันนี้ที่ฝ่ายค้านในสภา คือผมต้องบอกก่อนนะครับว่า ผมนั้นเน่ะเป็นประชาชนธรรมดาไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมือง คุณจะเห็นได้ว่าในวันนั้นผมไปคุยกับท่านนายก ท่านนายกจะมีใครสนับสนุน ผมก็ไม่ทราบ ผมอาจจะทราบแต่ว่าผมไม่สนใจ วันนี้ผมไปสภาเพราะว่าเป็นฝ่ายค้าน ผมก็คุยกับพรรคก้าวไกลได้ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าไม่ว่ารัฐบาลไม่ว่าฝ่ายค้านผมไม่สนใจ เพราะผมไม่ได้เล่นการเมืองผมไม่ได้มีเจตจำนงเรื่องการเมืองเป็นหลัก เจตจำนงผมก็คือผมต้องการให้สังคมรู้ เรื่องขบวนการจีนเทาเป็นหลัก ดังนั้นใครที่เอาไปพูดเรื่องนั้น เช่นในสภาเขาพูดเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา152ก็ผมก็เอาไปให้ คุณโรมรังสิมันต์โรมเป็นคนที่สามารถอภิปรายในเรื่องนี้ดีผมก็เหมือนกับผู้กำกับผมก็ต้องมองหาคนที่จะแสดงดี มีความรู้ความสามารถแสดงแล้วมีสาระด้วยมีลีลาด้วย ผมเคยอภิปรายในสภาผมรู้ว่าการพูดอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะไม่มีใครสนใจพูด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  มันก็ต้องมีลีลาประกอบด้วยส่วนหนึ่ง ส่วนคนที่มีลีลาอย่างเดียวไม่มีสาระก็คงจะไม่มีประโยชน์ ก็วันนี้ผมก็คงจะสรุปสั้นๆให้ท่านได้แค่นี้ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปพบท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์ นะครับ มีคำถามอะไรที่จะถามไหมครับ
คือว่ามันมีกระแสข่าวเรื่องว่าผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ได้เลี้ยงปีใหม่ อัยการที่ทำคดีตู้ห่าวตรงนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับคุณชูวิทย์ทราบข่าวเรื่องนี้ไหม
คือจะเลี้ยงปีใหม่มันก็ไม่ผิดมึง ถูกไหมครับ ผมคิดว่าปีหนึ่งเนี่ย จะเลี้ยงปีใหม่กัน ก็เอานะสำหรับผมเนี่ยผมถือว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ถ้าเกิดไปเลี้ยงกันเวลาอื่นหรืออะไรเนี่ยเขาทำงานหนัก เขาจะเลี้ยงปีใหม่เขาจะให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ผมจะตำหนิผบชน.ไปทุกเรื่องนะ ต้องเข้าใจว่าบางเรื่องเนี่ย ผมให้ความเป็นธรรมอยู่แล้ว การเลี้ยงปีใหม่ก็คงจะเป็นเรื่องของปกติที่ในช่วงปีใหม่มีการทำงานกันมา และก็ไม่ได้ไปไหนถ้าจะกินข้าวจะเลี้ยงปีใหม่ ผมก็ว่าไม่ใช่เรื่องหนักหนา ที่จะไปเอาเรื่องเอาราวผบชน.หรือว่าเอาเรื่อง ที่ไม่ได้เป็นสาระสำคัญผมว่าสาระสำคัญมันอยู่ที่ตัวสำนวน อย่างที่ผมติงไปวันนั้นว่าที่ผบ.ตร.ไปแถลงกับอัยการและพยักพเยิดกันอันนี้ผมคิดว่าไม่ถูก ควรที่จะ เห็นว่าเอ๊ะสำนวนมีข้อบกพร่องตรงไหนเพราะท่านจะรีบต่อไปถึงขนาดว่าดีสมบูรณ์แบบผมว่ายังไม่ใช่ นั่นคือสิ่งที่ผมติง ส่วนที่จะไปกินข้าวกันจะไปเลี้ยงปีใหม่กันอันนั้นผมไม่ยุ่งเกี่ยว ครับ
อย่างเนื้อหาใจความสำคัญวันนี้ที่จะ มาพูดคุยกับทางคุณสมศักดิ์มีประเด็นอะไรบ้างนะครับ
โอ้มีหลายเรื่อง ท่านสมศักดิ์นั้นดูแลกระทรวงยุติธรรม ด้วยดี จนกระทั่งตราบถึงจนกระทั่งผมเนี่ยเอาเรื่อง จีนเทาเข้ามา ก็ชักจะว่ามีคนมาร้อง ในเรื่องของ DSI บ้าง ไอ้เรื่องนี้เนี่ย ผมก็ไม่ทราบหรอกครับ แต่ที่ผมทราบแน่ๆมันน่าถ้าจะมีก็น่าจะมีมาก่อนผม ไม่ใช่ผมมาพูดแล้วถึงมี ส่วนเรื่องอื่นๆผมก็อยากจะให้สื่อคือปัจจุบันเนี่ย มันมีนักร้องอยู่เยอะ นักร้องต่างๆนั้น ผมไม่ไปติเตียนหรอก แต่สำคัญก็คือ อย่างผมพูดเรื่องปปง. มันมีความชัดเจนที่ว่าปปง.นั้นผมมีเอกสารหลักฐาน แต่เนื่องจากผมเป็นบุคคลธรรมดา ถ้าให้ผมพูดแล้วก็ให้ผมมาตามทุกเรื่อง ผมไม่มีปัญญาหรอกครับวันนี้ผมก็ชักจะไม่ไหวแล้วเหมือนกันชักจะเหนื่อยเหมือนกัน นะครับเพราะว่าผมไม่ได้พักปีใหม่ก็ไม่ได้พักกับเขา ตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวา อันนี้เข้ามกราแล้วนี่นะครับ ก็ขอความเข้าใจว่า เรื่องราวต่างๆเนี่ยผมมีหลักฐานเยอะพอสมควร ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้ด้วยหลักฐานของตัวหน่วยงานราชการเอง เช่นตำรวจมีคำสั่งของตำรวจเองที่ออกมาให้ใครไปขีดค่า CCTV เซิร์ฟเวอร์ตัดต่อคำสั่งใครใครเอารถใครเอาเงินเข้าไป ผมมีหลักฐานหมด ผมไม่ได้พูดเพราะว่ามีคนมาร้องเรียนผมไม่ได้พูดเพราะว่าตั้งข้อสังเกต แต่ผมพูดด้วยคลิปบ้างด้วยเอกสารของหลักฐานของท่านเองด้วยเช่นมีการขีดค่าออก เซ็นชื่อกำกับอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็ต้องท่านต้องพิจารณาเอาละครับว่าของแท้กับของเทียมเนี่ย มันอาจจะไปทำลายให้คนที่ทำงานเขาอาจจะเสียกำลังใจก็เป็นไปได้ อาจทำให้ขวัญเสียเพราะบรรดาข้าราชการบางทีก็ขวัญอ่อน เนื่องจากว่ามีตำแหน่งแห่งหน นะครับถูกเขย่าไปก็อ่อน นะครับ ดังนั้นผมยืนยันว่าสิ่งที่ผมมาพูดหรือสิ่งที่ผมแสดงต่างๆจนกระทั่งพบนายก เป็นผู้นำสูงสุดจนได้มาพบรัฐมนตรีเป็นเจ้ากระทรวงสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่ใช่เป็นเพราะผมมีเส้น แต่เป็นเพราะผมมีวิธีการที่จะเดินและ วิธีการเดินของผมนั้น ผมยอมรับว่าผมต้องวางแผน ถ้าผมไม่วางแผนเช่น ผมไปร้องหานายกที่ทำเนียบไปยื่นหนังสือที่ทำเนียบไปพบศูนย์ร้องเรียนประชาชนผมคงไม่ได้เจอหรอก ครับ
คุณชูวิทย์ครับพอบอกใบ้ได้ไหมครับว่าคนที่เป็นตัวกลางในการจ่ายเงินปิดปากพยานเนี่ยพอบอกใบ้ได้ไหมครับว่าเกี่ยวกับยังไง
ดังกว่านี้อีกหน่อยได้ไหมครับ
ฝั่งขวายังไม่เห็น
ไม่จริงเลย
ฝั่งนี้ไม่เห็นครับขอฝั่งนี้ด้วยครับ อ๋อ ขอทหารใช่ไหม
คุณเขียนได้แล้วน่ะ ซึ่งผมเองเนี่ยรู้ข้อมูลว่า คือคุณแยกว่าภรรยาเนี่ยนายตู้ห่าวนี่โดนคดีฟอกเงิน แต่นางพัชริน และนายสิทธิไพบูลย์โดนข้อหาพ่วงคือองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ นั่นคือเหตุผลที่ไม่ได้ประกัน กลับกันนาง เมียตู้ห่าวที่เป็นตำรวจโดนแค่ข้อหาฟอกเงิน ซึ่งจริงๆเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณต้องแยกเพราะจริงๆมันไปทั้งพวง แต่คุณไปแยกพวงออกว่าเป็นชมพู่ลูกนั้นเป็นชมพู่ลูกนี้ทั้งๆที่จริงๆอ่ะมันมาจากต้นไม้ที่มีพิษเดียวกันคือต้นไม้นี้คือต้นไม้ตู้ห่าว มันชัดเจนนะแต่คุณไปแยกด้วยความช่วยเหลืออะไรผมไม่รู้ แล้วคุณทำให้เขาประกันตัวได้ เพราะคดีฟอกเงินน่ะมันประกันได้ แต่คดีถ้ามีองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยประกันตัวไม่ได้ ทั้งที่ทั้งหมดเนี่ยมาจากต้นไม้พิษต้นเดียวกันทั้งนั้น ผลพวงออกมาไม่ว่าเป็นผลพวงเล็กผลพวงใหญ่ล้วนมาจากต้นไม้ที่มีพิษ แต่วันนี้เมื่อปล่อยออกมาแล้วมีการทำลายหลักฐานมีการ ไปยุ่งเหยิงกับพยาน อันนี้จำเป็นที่ต้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าตำรวจไม่ว่าอัยการคือผมขี้เกียจเอาจดหมายไปยื่นแล้ว ผมขี้เกียจไปตามแล้ว ว่าท่านผมพูดอย่างเงี้ยท่านคงได้ยินแล้วล่ะ นะครับเพราะพยานผมเนี่ยมาบอกผมแล้วว่าเขาเสนอมาให้อย่างนี้ นะครับเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีคงจะรอผมแล้ว ก็ผมขอพูดเท่านี้ นะครับผมขอให้สื่อมวลชนก็นำไปพิจารณาเอาขอบคุณครับ
ตั้งแต่คนที่ยังไม่รู้และไม่เคยได้ยินเลยว่า ชื่อนี้มันเป็นอะไรมาจากไหนอย่างไร แต่พอมาถึงวันนี้เนี่ย ก็มีการพูดคุยกันว่า เอ๊ะชุดภารีปราบยาเนี่ย ทำงานไม่จริงไม่จัง ใช่ไหม หรือว่า ไป ดำเนินการ ในลักษณะตรวจสอบแล้วก็ ถอยนะครับถอยไม่อายัดไม่ดำเนินการอะไรต่างๆเนี่ย ก็ต้องเรียนสื่อมวลชนให้ทราบว่า คณะภารีปราบยาเนี่ยเริ่มดำเนินการมา จะดูในเรื่องของ ธุรกรรมทางการเงิน นะครับธุรกรรมทางการเงิน